LMS ตอนความลับพิจิตร
เฮ้ครูสมศรี
ว่าไงครูเจได
เธอรู้ไหมว่าแม่ของพี่จิตรกำลังคลอดลูกจะได้ลูกคนที่สองแล้วอะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วครับครูสมศรี
งั้นเราไปบ้านดีไหม
คิดถูกแล้วแหละเพราะแม่แม่ของแม่ของลมเอ็กซ์แม่ของพี่จิตรได้คลอดลูกสำเร็จแล้วตอนนี้ก็อายุหนึ่งอันตอนนี้น้องอายุ ตอนนี้น้องสาวของเป็ดก็อายุ อายุสิบสองเดือนใกล้จะหนึ่งขวบแล้ว
เจ๋งอ่ะไปบ้านกันเถอะ
โอเคได้ได้เอาไปกันเถอะครูสมศรี
ได้เลยครูเจได อยากเห็นแล้วอ่ะ
ไปครับไปกันเลย ไปกัน เอาครูสมศรี
เอื้อกูโดนหมีกัดเอื้อสลบ
นั่นไงหมีกัดจริงด้วยลาก่อนครูสมศรีขอให้ไปสู่สุคติ
กูยังไม่ตายกูมีบาดแผล
โอเคไปละ
เดี๋ยวเรียกหน่วยกู้ภัยมาด้วยนะ
โอเคไปก่อนละ อยู่ไหม ว่าไงนี่ใครล่ะอ๋อครูเองมีอะไรเหรอครูผมอยากไปดูดูน้องของผมน้องของแม่แม่ชื่อว่าอะไรชื่อมาลัสค่ะโอเคเชิญเข้าได้เลย พี่พี่จิตร
ไงน้องนี่อยากเล่นอะไรน้อง
อยากเห็นร่างของพี่
ได้เลยได้เลยน้องพี่จะแปลงร่างให้ดูเอาละ
พี่ทำไมพี่ต้องทำหน้าโกรธด้วย
อ๋อมันเป็นวิธีใช้พลังต้องโกรธทำโกรธด้วยแล้วก็เห่าแบบนี้บล็อกบล็อกบล็อก <gasps> เอ้าทำไมกูได้เป็นหมาตัวนี้เนี่ยหรือว่ายังไม่ได้จินตนาการ
อ้าวสุดยอดมากเลยพี่
ใหม่นะบล็อกบล็อกบล็อก
ว้าวสุดยอดมากเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะฮึบสัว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  โอ้ยเจ็บ
พี่เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้โคตรเจ็บเลย
พี่จิตร
ว่าไงครูมาทำไม
อยากมาดูน้องเนี่ยน้องของของ ของพี่จิตรเหรอ
ใช่แล้วครับ
ว่าไงน้องนี่คุยนะ
กาก
นั่นชื่อพ่อครู
กาก กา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 ก
พ่อครูขอยอมแพ้กากกากกากโอ้นี่ล้อชื่อพ่อครูเลยเหรอ คงไม่เป็นไรหรอก ครูเป็นคนอารมณ์ดี
จบบริบูรณ์แบบไม่มี อี พี สอง หากคุณชื่นชอบการ์ตูนของผมโปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ไม่พลาดเออลืมบอกไปคลิปของผมจะทำตอน สิบแปดนาฬิกานะครับ
The things I did.